สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ พบกันมีสิ่งดีๆ เป็นสิริมงคลมาฝากทุกท่าน ผมมาที่นี่ครับ นครปฐม พุทธมณฑลสาย 4 555 ครับ ที่นี่ ที่นี่ ที่นี่นะครับ ที่นี่ พุทธมณฑล โอ้โห เลี้ยวเข้ามาชื่นใจสวยงามมากๆ นะครับ กราบบูชานะครับ พระพุทธ โอ้โห องค์ใหญ่ ชื่นใจตั้งนะโม 3 จบ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา สักการะบูชา พระศรีสักยะทศพลญาณ พระประธานพุทธมณฑล งดงามมากๆ นะครับ แล้วก็แน่นอนครับมาที่นี่นะครับ ก็ต้องแวะมามุมนี้เลยครับ เช่าพระ เช่าเหรียญนะครับ เช่าพระพุทธ 25 ศตวรรษนะครับ สร้างไว้ปี 2500 นะครับ กึ่งพุทธกาล เช่าพระพุทธ 25 ศตวรรษนะครับ สร้างไว้ปี 2500 นะครับ กึ่งพุทธกาล ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ 108 รูป โอ้โห เต็มเลย สุดยอดมวลสารนะครับ เช่าบูชา แล้วก็ยังมีเหรียญในปีถัดๆมา เช่นปี 39 นะครับ ผมก็ได้เช่าบูชา โอ้ย นำกล้องมาส่องกันเพลิน ซ้ายขวาหน้าหลังก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ ผู้ศรัทธาก็มาเช่าพระกัน ด้วยความศรัทธานะครับ สุดยอดพิธีพุทธาภิเษก หรือเรียกว่ามหาพุทธาภิเษกนะครับ 3 วัน 3 คืนทีเดียวนะครับ และก็สุดยอดประสบการณ์มากมายนะครับมากมาย นำบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ จะแวะมาเช่าบูชาทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเป็นการทำบุญ นะครับปัจจัยต่างๆก็เพื่อดูแลพุทธมณฑลแห่งนี้ที่สวยงามระดับโลกอย่างนี้ นะครับผ่านมาผ่านไปแวะเข้ามา พักผ่อนได้นะครับ สั่งสอนนะครับที่พระเดชคุณครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนไว้ให้ทำดีนะครับปฏิบัติดีคิดดี มีศีล มีศีลนะครับสำคัญ และก็มีความกตัญญูกตเวทีนะครับกตัญญูคุณบิดามารดาพ่อแม่ของเรานี่แหละครับ นะครับท่านจะอยู่ที่ไหนได้รับบุญอยู่เสมอเสมอ ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณไม่ลืมนะครับ ก็ นำภาพเรื่องราวข่าวดีบรรยากาศของบุญกุศล บรรยากาศของบุญกุศล นะครับชื่นใจชื่นใจนำมาฝากทุกท่าน นี้ นะครับผ่านมาผ่านไปแวะเข้ามา พักผ่อนได้นะครับ ที่นี่สวยงามชื่นใจ วันนี้เช่าพระไปอิ่มอกอิ่มใจทำบุญ มีความสุขนะครับนำความเป็น สิริเป็นมงคลสู่ตัวเองและครอบครัว นะครับก็ฝากไว้คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับเพลินๆไปเพลินๆไปกับความดี กับสิ่งดีๆนะครับมีประโยชน์ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่ต้องไป ยึดติดอะไรมากมายนะครับยึดติดมากก็ทุกข์มาก วันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี สมาชิกเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันคนเขียนคอมเมนต์มาถามผมทุกวันเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยสมความปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ